สวัสดีเพื่อนๆที่รักในดนตรีเมทัลทุกท่าน วันนี้เอ็ดดี้ออกจากหลุมอีกครั้ง เพราะมีข่าวดีมาบอกว่า ในวันเสาร์นี้จะมีคอนเสิร์ตวง thrash metal ระดับตำนานยุค 80 จากซานฟรานซิสโกอย่างวง VIO-LENCE ที่มีผลงานที่เรา thrasher รู้จักกันดี อย่างชุด Eternal Nightmare ที่พิเศษไปกว่านั้น วงหอบหิ้ว thrash ระดับตำนานจากอาริโซนา นาม Sacred Reich ที่มีผลงานชุด The American Way อันโด่งดัง กล่าวได้ว่ามางานเดียวได้ดูวงระดับตำนานถึง2วง ยังไม่พอ แถมด้วยวงเปิดอย่าง Nuclear Warfare และวง Remain ที่กลับมารวมตัวเพื่อโชว์นี้โดยเฉพาะ โปรโมชั่นวันนี้ บัตร2ใบ ราคาเพียง 4,500 ถ้าซื้อใบเดียวหน้างาน 2,700 แล้วไปโยกหัวให้คอหลุดออกจากบ่า ที่รีโดสยามเสาร์ที่ 4 มีนาคมนี้ แล้วเจอกัน